เฮ้ยกูได้ข่าวมาว่า คนม้งอ่ะ เขามีเมียได้หลายคนอะวะ
อืมเหมือนจะเป็นจริงแบบนั้นนะเพราะกูเห็นอยู่ว่าผู้ชายม้งมีเมียได้หลายคนจริง
แล้วอย่างนี้มันไม่ผิดกฎหมายเหรอวะ
ถ้าเป็นกฎหมายไทยเนี่ยมันมันไม่ได้หรอกแต่ว่า จะพูดว่าเป็นวัฒนธรรมก็ไม่ได้เนาะ มันควรจะเป็นประเพณีของคนชนเผ่ากูอะไรอย่างเงี้ยที่เวลาผู้ชายม้งเขาพา เมียคนที่สองเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยทางญาติพี่น้องของฝั่งชายก็จะออกแนวแบบสนับสนุนอะไรเงี้ยก็เลยยังเห็นเรื่อยๆอยู่ที่ผู้ชายเขาพาเมียมาได้หลายคนหรือว่ามีเมียได้หลายคนนั่นเอง
อย่างเงี้ยกูมองว่าแม่งคนม้งเจ้าชู้นะเว้ย
เฮ้ยมันก็ไม่เสมอไป กูเคยอ่านเจอผลวิจัยของเด็กนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนานาชาติเอเชียแปซิฟิกเว้ย เขาเคยทำโพยสำรวจออกมาแล้วว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวนะไม่เคยมีเมียน้อยเลยนะเป็นคนจังหวัดน่าน อืมแล้วเขายังให้คะแนนห้าดาว ไปที่หมู่บ้านบ่อหอย อืมแล้วเขาเคยไปมอบรางวัลด้วยนะให้กับ คนที่อยู่ในบ้านเลขที่แปดสิบเอ็ดทับเจ็ดว่าเป็นบ้านที่จริงใจที่สุดละอืม
กูว่าบ้านเลขที่กับหมู่บ้านแม่งคุ้นๆว่ะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
เออกูเชื่อมึง